ตรงนี้เราก็จะมาที่วัดผาลาด ตรงจุดบริเวณทางขึ้นดอยสุเทพ ขึ้นมาได้แป๊บหนึ่งก็จะเห็นวัด ทางเข้าวัดผาลาด
ใช่ ก็ต้องหาที่จอดรถเนาะ
อืม
สามารถขับลงมาจอดข้างล่างได้
ใช่
ถ้าไม่ใช่ช่วงเทศกาลก็ที่จอดรถก็พอมีพอสมควรอยู่
อืมอืม
อืม
ภายในวัดก็บรรยากาศแบบนี้เลย ร่มรื่น เย็น เย็นมาก แล้วก็เป็นป่าแบบป่าดิบชื้นหรือเปล่าไม่แน่ใจอะนะ แต่ป่าแล้วก็บรรยากาศเย็น แล้วก็มีน้ำตกเล็กๆ เย็น แนะนำให้มา
ด้านฝั่งนี้ จะเป็นที่ประดิษฐานของวัดไม่ของไม่ของวัดสิของพระพุทธรูปเนาะ
อืม
ดูเป็นสถาปัตยกรรมที่ดูแล้วค่อนข้างจะโบราณมาก
อืม แล้วก็ตรงบริเวณน้ำตกเล็กๆ บรรยากาศร่มรื่น เย็นสบาย 花卉花园展览 The Wonder Flower Land。
เราได้มานั่งดูการแสดงของอบจเนาะ ก็คือมีทั้งแสดงโขนแล้วก็แสงสี เสียง
เสียง
พลุอลังการมาก เพราะฉะนั้นใครสนใจก็ต้องจับจองแล้วก็มากันให้ทันเนาะแล้วก็เลือกที่นั่งกัน แล้วก็จะเห็นความสวยงามแบบ แบบเมื่อกี้เลย
อืม
สวยมากอืม
เพราะการแสดงรอบแรกนี่ก็คือการแสดงอยู่ที่ทุ่มหนึ่งเนาะ
เออหนึ่งทุ่มเขามีตั้งแต่หนึ่งทุ่มสองทุ่มแล้วก็สี่ทุ่ม
อืม อ่าไม่แน่ใจว่ารอบสามหรือสี่ทุ่ม
อ่า
อ่าแต่รอบแรกเนี่ยแน่ๆเลยก็คือทุ่มหนึ่ง
อืม ใช่
นะแล้วจุดที่ป้ายืนอยู่เนี่ยก็จะเป็นอัศจรรย์ที่นั่งดู
ใช่อืม
นะถ้าใครสนใจก็มาหาจับจองที่นั่งกัน
อืมได้
อืม
เราพามาเดินดูบรรยากาศยามค่ำคืนเนาะ จะจัดไฟ สวยมากสวยมากๆเลย แล้วก็บรรยากาศดีมากเลย
ใช่อากาศก็เย็น
อืม
แล้วแสงสีเสียงนี่เขาจัดเต็มมาก
เออนี่นี่นี่แนะนำแนะนำ
ไหน
ผีเสื้อ อืม ผีเสื้อขยับได้ด้วย นี่เดินมาดูนี่นี่นี่เดินมาดูนี่นี่ผีเสื้อตัวนี้ขยับ
ไฮไลท์นะ เนี่ย
เห็นไหม
ดูเขาทำเป็นแบบ
ขยับไหมขยับ <laughs> สวยไหม
อ่า ไหน นู้นจะมีต้นไม้ ประดับด้วยไฟสีฟ้า
เราต้องไปถ่ายตรงต้นไม้ยักษ์
อืม
ต้นนั้น
ไปไปถ่ายที่ต้นไม้ยักษ์กัน
เราก็มาดูวิวรอบๆบริเวณจัดงานเนาะ
ใช
ไฟ่สวยสวยมาก
เป็นเป็นสแตนชั้นบนเนาะ
อืม
ก็จะเป็นมุมสูง
อืม
ก็จะประมาณนี้ เราก็จะเห็นไฟโดยทั่วงาน เป็นไงป้าโอเคไหมมุมนี้
มุมนี้สวยสวยมากถ่ายลงไปนี่สวยสวยงามเลยแหละ บริเวณงานก็จะมี ร้านอาหาร มาจัดขายเยอะพอสมควรเลย รับรองได้ไม่อด
อ้าวได้อะไรแล้วบ้างเอ่ย
มีกรอบ
มีกรอบ
อืม
ป่า อะไรเอ่ย
ลูกอะไรเอ่ย เลมอน
เลมอน เลมอนดองมะนาว
อืม สี่สิบห้า ลานจอดรถ กว้างขวางที่จอดรถเยอะมากมากๆ
ไม่ต้องห่วงเลย ที่จอดรถแบบ
ทั้งศูนย์ราชการ <laughs>
<laughs>
แล้วศูนย์ราชการเขาเยอะมากเลยนะแบบกว้างมาก เรามาหาของอร่อยอร่อยกินที่หลังมอเชียงใหม่เนาะ แล้วก็เด็กมอเชียงใหม่แนะนำมาคิวคิวสุกี้ ตรงนี้เลย
อืมคิวคิวสุกี้
รอคิว ใช่ รอคิวอยู่
อืม
จะอยู่ตรงข้ามกับนี่เลย สุกี้ช้างเผือก
กับคู่แข่งสุกี้ช้างเผือก
เอ่อ บรรยากาศหลังมอก็ของกินเยอะ เยอะมากเลยสองข้างทางเนี่ย ของ
คือคึกคึกคืนคึกคัก
อืม ใช่ไม่เหงาไม่เหงาอืม
อืม อืม
คิวที่ห้า รันรอบใหม่
นอกรอบ อืม
<laughs> สั่งแล้วสุกี้แห้ง ตามนี้เลย
อืม ได้โตแล้วก็จดออเดอร์
ใช่จานละห้าสิบบาท โต๊ะเขามีไม่เยอะดีกว่าเนาะ
ใช่แล้ว
ก็เลยต้องจับบัตรคิวกัน
อืม
ก็ ประมาณเจ็ดโต๊ะเท่าที่นับได้ เต็มทุกโต๊ะ แล้วก็รอคิวอยู่ข้างนอก ตรงถนนเลย
ล้นเป็นหนึ่งเลน
อือหือ นี่เราได้แล้วสุกี้แห้งหมู ขอชิมนะ ขอชิม ขอชิม หมูชิ้นใหญ่มาก เส้นเป็นเส้น เออ รสชาตินัว
นัว
รสชาตินัว
ดูเขาแบบว่าเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะ นัวนัวแบบว่า
เออ นัวนัว
อืม
แล้วก็ผัดจานต่อจานด้วย
อ่ะ มันก็ไม่ใช่แบบว่าแห้งแบบทีเดียวเนาะ
อืม อร่อยใช้ได้เลยนะ อืม อร่อย กินเลย
อ่ะสรุปแล้วแนะนำไหมร้านนี้
อืม
ถ้ามาหลังมอ เชียงใหม่ ร้านนี้เป็นหนึ่งร้านที่ลุงกับป้าแนะนำ
เราก็มาต่อที่ ร้านขนมหวาน ชื่อราชาปัง ก็จะเป็นพวกบิงซู นมสด ขนมปังปิ้ง นี่เมนูเยอะมาก
เป็นอีกหนึ่งร้านที่
เด็กมช
เด็กมอชแนะนำมา
แนะนำมา เมนูที่เราสั่งประมาณนี้เลย นี่ บิงซูนมสดโอวัลติน
อืม
ขนมปัง สังขยา อันนี้ โทสต์โนเทลล่า กล้วย
กล้วย
กิน ขอกินนี่ก่อน
อ่ะกินอะไรก่อน
กินอันนี้ก่อน ง่ายๆ
อืม อืม อืม
อืม
เป็นไง
ละมุน มัน มันนมสด
นะ
อืม
อืม
อร่อย อร่อย อร่อย
แนะนำแนะนำ
สมคำล่ำลือ สมคำล่ำลือ
อืม
นี่ขอขอไอติมนะ ต้องกินกล้วย
แต่กล้วยก็ทำดูน่ากินมากเลยนะ
อืม
อืม
อืม หอม อร่อย แนะนำมากินเลย
อืม และอันสุดท้ายขนมปังสังขยาอีก
ขนมปังสังขยา
ดูที่สังขยาเป็นไงบ้าง อืม
อืม กินเลย
สมคำล่ำลือ